ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับเรา Sister Party Channel นะคะ วันนี้เรามาถ่ายในคอนเทนต์อะไรคะนะ
ปาร์ตี้น้ำชาค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเปลี่ยนชุดถ่ายกันแล้วนะคะรอติดตามดูเบื้องหลัง
พาไปดูเพื่อนๆ พาไปดูเพื่อนๆ
สิว
สวัสดีค่ะบี น้องบี
รอคิวถ่ายค่ะ
Sister บีรอถ่ายนะคะ
เพื่อหาค่าผู้สัตว์
อันนี้ก็คือคนถ่ายนะ
เยอะนี่นี่โปรดิว
อ่า
ไปแอนให้สุด
ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายคนที่สักกันแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ไปถ่ายมาเนาะตอนนี้ก็จะเป็นของน้องบีบีนะคะ
<laughs> ทุกคนดูนี่ทุกคน รูปนี้เนี่ยได้เลย เออ
1 2 3 1 2 3 3 3
ถ้าถ่ายก็คือ เออถ่ายแล้วค่ะ
เออลูกครอบครัว
เพลงบิวก็ต้องเป็นเพลง Miss You
เพลงมิว ก็ต้องเป็นเพลงมิวอยู่นะคะมิวเอก
นี่แหละนี่แหละมันได้ท่าโปรดิวเซอร์ของเรา
ผู้เชื่อ
ขนมปังขนมปัง
โอ้ยขนมปังไม่ได้
นะขนมปังร้าน เอาวางไว้เถอะ
โอ้ยคิม ขนมปังต้องหอมขนมปังต้องหอมน่ากิน
ขนมปัง เอาภาพไหมขนมปัง ถอดขนมปังมา ว้า เออ ไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปตัดใส่เป็นแก้วกาแฟ กาแฟสดชื่นกลางทุ่งหญ้ากลางทุ่งลาเวนเดอร์
เดี๋ยว MV
เออกินอย่างนั้นแหละ อร่อยเค้กน่ากินแล้วใหญ่โต เออเอาเชียว <laughs> ไม่มีงานหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราไปต่อกันในช่วง speed graphic กันเลยค่ะ ไป
เย้พบกับเราสองคนนะคะ
เย้
Sister
คิมี
กับ Sister จูบจีบเย่นะคะวันนี้นะคะพบกับเรานะคะสองคนนะคะเราจะมา speed graphic นะคะในธีม
ปาร์ตี้น้ำชาค่ะชื่อภาพว่า Morning Tea Time นะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะเย้
เย้
มาเลย โอเคมาค่ะ
มาค่ะ ก
อันนี้ครับ
็
เป็นเกี่ยวกับปาร์ตี้น้ำชาหรือว่าการ Morning Tea Time ก็คือการจิบชายามเช้านั่นเองนะคะ
ค่ะทำไมต้องเป็นพรมสีแดงคะ
เอาก็มัน inspire มาจากแดงไหนรู้จักแดงไหนไหม
ผ้าสีแดง อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักไม่ต้องรู้หรอก <laughs> มาจากแดงไหน
<laughs> แดงอ๋อ นั่นแหละนางงามใช่ไหม
ใช่มาจากชุดถ้ามาจากชุดแดงไหนนะคะแล้วก็เอา sister มาจัดวางจัดนู่นจัดนี่มาให้เป็นแบบอยู่ในพรมผืนเดียวนี่ผ้าผืนเดียว
เอา แล้วก็หญ้านะคะขยะสีเขียวกระจ
ใช่หญ้าเขียวีชะอุ่มขจีเอ๊ะขจุ่มชะจี
ใส่เก้าอี้ลงไปนะคะ
อันนี้เปรียบเสมือนแม่ไงพาลูกๆมาจิบน้ำชายามเช้าใช่
อ๋อแม่ แม่นะคะ Sister ฮันนี่ค่ะ
นี่เป็นการวางจัดวางองค์ประกอบเรียบร้อย sister เราก็ถ่ายงานกันแบบอย่างหนักหน่วงนะคะเป็นเหมือนกับการนั่งจิบชาเบาๆทุกคนก็จะได้เห็นมาแล้วที่ต้นคลิปนะคะ
อื ม ค่ะ เป็นโลกแห่งจินตนาการนะคะหญ้าตัว่นี้
อันนี้ ใช ลาเวนเดอร์หรือว่าเป็นแบบซากุระออกชมพูชมพูหวานหวาน
<laughs>
นะทุกคนรู้ไหมทำไมเราต้องเปลี่ยนสีทุ่งหญ้าเพราะอะไรรู้ปะทำไม
อะไรอ่ะ
ก็ทุ่งหญ้ามันสีเขียวแล้วมันก็จะเหมือนกลืนไปกับชุดฉันเธอเห็นไหม
เออเอาก็เธอใส่สีเขียวมาคนเดียวอ่ะคนอื่นสีฟ้าสีขาวหมดนะ
มันก็กลืนไปหมดเลย ใช่ มันก็ดูไม่เข้ากับคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำการย้อมสีให้มันตัดแล้วให้มันดูหวานแหววเข้ากับพวกเราด้วยวิน้ำลายกระชอกไม่เห็นหรอก
อื ม <laughs> น้ำลายกระชอก
<laughs> นี่ไงเมื่อกี้เราเป็นการจัดวางชุดเซตน้ำชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ใส่พร็อพลงไปเป็น
ใช่เราจะตกแต่งเป็น prop เป็นแบบขนมปังเป็นเบเกอรี่
ใช่แบบ
ใช่มันจะเหมือนเรามาจิบชากัน
ก็คือ ร้านเบเกอรี่มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ตอนแรกฉันจะใส่พวก ส้มตำพวก
<laughs> เจ้าค่ะ
<laughs> เอาครกเอาสากมาว่าทำไม่ดีกว่า
อ๋อก็คือเบเกอรี่หมดเลยนะคะทุกคน
ใช่เป็นขนมปังเป็นตะกร้าเป็นแบบ
อืม
ครัวซองก็มีโดนัทอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
แล้วก็ถ้วยน้ำชานะคะ
ใช่หอมๆยามเช้า
ก็คือแต่ละคนนี้คือคนละท่ากันเลย
คนละท่าทางกันเลยเห็นไหม sister อังกอร์ก็จะแบบ
<laughs> เออเหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
นอนราบมาเลย
คือเหมือนไม่ได้มาด้วยกันค่ะทุกคน
อยากโพสก็โพสไปอะไรก็แล้วแต่
เออ
ตอนนี้
ก็คือเราถ่ายกันเยอะมากๆนะคะ
ทำการ
แต่เราเลือกรูปที่ดีที่สุด อันนี้คือรูปที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม <laughs>
ใช่ ดีอยู่ ฉันบอกว่าให้ทุกคนเลือกมาคนละ กี่รูปนะให้เลือกเองมาแต่มียายฮันนี่
เออ
Sister ฮันนี่เลือกมาคนเดียว
อ๋อเหรอ
นอกนั้นฉันเลือกไปหมดเลย
ไม่ใช่นางบีบไหมด้วยวะ
ไม่รู้ไม่น่าบีบหรอก นี่
<laughs> นางสวยอ่ะ
มาทุกคนจะมี prop ในการแต่งตัวนะคะเดี๋ยวจะเอา
ใส่หมวก เอาหมวกออกไปแล้ว
อ่ะ หมวกไปไหนแล้วล่ะตอนนี้จะต่อผม
ไอคนแต่งในแม้
หลายใจหลายใจ ก็คงเป็น sister ก็ต้องมีการต่อผมเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการต่อแบบเบาๆเพราะว่า ก็เบื่อแล้วอะทำมาเยอะแล้วพวกสีผมอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเอกลักษณ์ของ Sister Party ของเรานะคะ ก็คือต่อผมค่ะ
ต่อผมค่ะ เป็นไงล่ะ
<laughs> ไม่ยอมก็คือต่อ
ใช่
พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะ
prop ก็ต้องมาเต็มอยู่แล้ว
อ๋อ ต่อผมให้ดิฉันด้วย
ใช่ต่อผมไปเลยวันนี้มาเปลี่ยนลุคนะคะปกติจะมาผมยาว
ดิฉัน <laughs>
รอบนี้มารวบนิดนึง
รวบ
แล้วก็จะใส่ความเพิ่มความหวานแหววนะครับ
เพิ่มดอกไม้มงกุฎ
เป็นดอกไม้ตอนแรกว่าจะเอาเป็นสีทอง
โอ้
<laughs> แต่ก็ไม่ดีกว่าเนาะ
<laughs>
ถือขนมปังไว้ฟาดหน้า Sister บีนะคะนี่
ถือขนมปัง
เราจะเอาขนมปังมาใส่เพราะว่ามือมันก็อยู่แบบนี้ไงแล้วก็ไม่รู้จะถืออะไรก็ต้องเป็นขนมปังแล้วแหละ ในขนมปังบาแกต
ยาวมาก ขนมปังยาวมาก
ขนมปังบาแกตของประเทศฝรั่งเศสนะเนาะ
มาอยู่ที่กับเราแล้ว
ทุกคนดูนะคะเทคนิคนะคะคือมันจะยาวไปเราก็ต้องตัดแล้วย่อมันเข้ามา เห็นไหมจะค่อยๆต่อย่อมันลงมา
อ๋อ
เพราะมันจะไปฟาดหน้าเพื่อนไงไม่ได้ไม่ได้
เออ แต่ก็ยังยาวอยู่นะ
ก็ยาวก็ดีกว่ายาวมากกว่านี้
อ๋อ โอเคใส่ prop ให้พี่ฮันนี่นะคะ Sister ฮันนี่
ตอนนี้ ใส่ หมวกใส่หมวกเข้าไปเลยค่ะ
หมวก แล้วก็ต่อผม
ต่อผมไปเลยสิคะเนาะ
สาวบอลนะคะเป็นสาวฝรั่ง
เป็นบลอนบลอน เป็นฝรั่งเป็นชาวฝรั่งคีนะคะในบุพเพสันนิวาส
<laughs> ฝรั่งขี้
ใช่ไหม
อ่า
นี่นะ
อ่ะ มีการอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
จิบชา
<laughs>
นี่ไงเราดื่มน้ำชาถือแก้วน้ำชานี่
ถือแก้วน้ำชา
ทุกคนดูนะคะ
เพิ่มความ
เราก็จะมีการใส่จานเข้าไปให้มันนางถือขนมถืออะไรบางอย่างอยู่ไง
ก็คือการถ่ายภาพของเรานะคะ มีความจินตนาการสูงมาก
ใช่ทุกคนจะต้องจินตนาการเองทั้งหมด
ใช่ เดี๋ยวทางกราฟิกนะคะ จะแต่งให้เอง
จะเป็นการบีบ
คุณอยากได้แบบไหน
เดี๋ยวเราจะเลือกเลย
เลือกเลยค่ะ
บีบ Sister อังกอร์นิดนึง
Sister ก็คือ นอนอยู่คนเดียวนะคะ
นอนอยู่คน
ก็คือจะหลับแล้วตอนนี้
ใช่นอนเล่นไงจิตมันง่วง
ตาจะหลับแล้วอ๋อ
จะมี big surprise ตอนสุดท้าย
อ่ะ อยากรู้แล้ว
มีความจะใส่หมวกแต่เอ๊ะจะใส่ดีไหมนะโอ้เปลี่ยนเป็นดอก้ไม้ดีกว่า
โอ ดอกไม้ ก็คือมองไม่ออกแล้ว อันไหน
ดูไม่รู้
<laughs> อันไหนดอก
นี่
อันไหนมัน
<laughs> แยกไม่ออกเลยเหรอ แล้วอันเนี้ยแยกออกไหมไอชุดม่วงๆใส่ดอกไม้สีม่วงเนี่ย
เออ
ที่นั่งพับเพียบซ้ายสุดอ่ะ แยกออกไหม
ก็คือดอกกัน
เมื่อกี้เหมือนจะมีการย้อมชุดนะคะ ให้มัน
อ๋อ
สว่างกว่าเดิม
เอาก็คือใส่ถุงน่องให้ด้วยโอ
ใส่อีกแล้ว
้
เฮ้ยทำนะนี่มีความถืออุ้มแบบการน้ำชาแล้วเทอย่างนี้ ไม่จับหู ไม่จับหูนะอ่ะเมื่อกี้มีการยืดน้ำชาให้มันลงมา
เอา เราเป็น สาวสมัยใหม่
sister มีบีบหุ่นเอ้ยบีบหน้าบีบตอนหนึ่ง
ค่ะอันนี้คือเหมือนลูกมากเลยคนนี้
ใช่เหมือนดูเป็นคุณหนูนะลุคนี้ชุดเนี้ย
เออ
เอาวิจะมีการถือแก้วอุ๊ยไม่สวยอ่ะ
ยกหรือเปล่า
ยกเหรอ
ยก
เอาเหรอ
เออมันติดใกล้ปากเนี่ยอ่ะ
ฉันเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนใจ
คุกกี้
ดื่มคุกกี้วะซ่าน
ถือ ถือคุกกี้ป้าคุกกี้ใหญ่มาก
เอาแบบอย่างนี้ไงอย่างเงี้ยคุกกี้ใหญ่
อ๋อเหรอ
จะมีการใส่ถ้วยน้ำชาไปอีกมือหนึ่งนะคะ ตอนนี้มาถึงคิวดิฉันแล้วก็
โอ้อันนี้ก็คือเลือกเองนะคะทุกคนค่ะ
บีบ้าง ใช่บีบปากไง อันนี้ไงจะเป็นการ ย้อมสีเสื้อไปสักนิดนึงนะคะเพื่อความให้มันกลมกลืนกับเพื่อนๆให้มันสว่างขึ้นมา
ตามจริงนั้นเธอควรยอมสีฟ้าเหมือนพวกฉันนะ
เอาอาจจะย้อมก็ได้นะไม่รู้
<laughs>
อันนี้ใส่หมวกนี่ไงย้อมแล้วนี่ไง
เออใส่หมวก
ใส่หมวกไปเลยสิคะนี่ มันก็เป็นหมวก มี prop ใส่หมวก2คนแล้วก็ใส่ดอกไม้2คนแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลย2คน
อ่าอะไรต่ออีก
หายใจก่อน ยานะคะจะเป็นขั้นตอนของการใส่สะพานแล้วสินะ
อ่า วิวด้านหลัง
วิวด้านหลัง
มีน้ำไหม มีแม่น้ำไหม
เอ๊ะ ก็ไม่รู้สินะตอนนี้เราตกแต่งไปออกของในส่วนของเบเกอรี่ก่อนเอา
อ๋อ
แท่นเอาเค้กมาวางให้มันเยอะๆ
อ๋อเป็น prop
ใช่ นี่ตอนนี้ก็จะมีแบบวาง prop โดนัททางอันลงไปเต็มไปหมดเลยให้มันนี่มีวางแก้วความใหม่ sister เราก็ กินกันทุเรศทุรังอยู่แล้ว <laughs> ของ
<laughs> ดูเลยดูเลย ดูเลยดูเลย
ไม่มีความสวยงามหรอก ในนะคะแล้วก็มีทุกคนจะเห็นว่าอุ้ย
โอ้ยมีน้องหมา
มีน้องหมาด้วย
จริงปะนี่
จริงไม่จริงไม่รู้อะก็จริงนั่นแหละก็ใส่เข้าไปให้มันดูน่ารักไงแบบมันพาครอบครัวพาน้องหมามา
อ๋อ อ่ะคืออยู่ก้นอีปอไอ้กอไอ้
ใช่ก็อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะเนาะนี่ใส่มันบรรยากาศที่มีใบไม้ปลิดปลิวเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเมื่อกี้เรามีการใส่ใบไม้เข้าไป
ซิสเตอร์กรนะคะ อ๋อ เพิ่มเงา
อะเห็นไหมเอาแล้วหายไปไหนแล้วใบไม้ฉัน
อ๋อ
ช่างมาเถอะเดี๋ยวมันก็มาชื่อฉัน
เพิ่มเงา
นี่เราเป็นการเพิ่มเงาให้มันดูแบบสมจริงจะได้ดูภาพจะได้ดูมีมิตินะคะนี้ จะบอกได้เลยว่าการใส่เงาเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะอะไรไม่รู้ <laughs> นี่
อ่ะอะไรต่อ
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใส่มีการยกย้ายถุงน่องไปสักนิดนึงใส่เงาก็ใส่ไปทุกคนเลยเพราะว่า
เออ
มันจะต้องเราตัวเราเองมันก็จะเปรียบเสมือนวัตถุถูกไหมมันก็ต้องมีเงามาตกกระทบอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะมีแสงมากระทบหรือว่าจะมีเงาตกกระทบมันก็ต้องใส่ถ้าเราไม่ใส่เลยใช่ถ้าเราไม่ใส่เลยมันจะไม่เนียนนะบอกเลย
เพื่อความสมจริง อืมมันจะโป๊ะ
ใช่นี่เห็นไหมทุกคนจะมีเงา ทุกคนนะคะดูมาดู sister จุ๊บจิ๊บค่ะอุ้ยแอบฟังฟรีฟังแก้วแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่ขั้นตอนใส่เงาก็จะนานนิดนึงไม่นิดหรอกนานเลยแหละเพราะว่ามันต้องเก็บทุกส่วนของงาน
อืม นานมากนะคะคุณแต่งกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ตอนนี้ เยอะเยอะมาก
<laughs>
ไม่ได้นับไปเลยภาพนี้เป็นแบบภาพที่แบบเริ่มทำช้าด้วยแหละ เริ่มทำวันเสาร์อ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ใส่เงาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาดูส่วน Sister จุบจิบนะอุ้ย
อันนี้ Sister บรี
Sister บีเหมือนขนมเค้กเธอต้องกลับทาง
แต่เออ ขนมปังจะฟาดปากมาแล้วตอนนี้
ก็ฟาดไปเลยสิคะยอมอะไรล่ะ
<laughs>
ทำไมใส่เงาหน้าตัวลอย
เพิ่มเงานะคะ โอ้โห
ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีชมพูที่มีความสดใส
แต่คือแบบภาพนี้คือยาฮันนี่เด่นมาก
ใช่เพราะนางโดดเด่นเพราะนางไม่ยอมเลยนะนางเลือกรูปที่นั่งอยู่บนเก้าอี้อยู่คนเดียวแล้ว
แล้วทุกคนก็คือ นางพื้นหมด
อันนี้นางเลือกมาเองไงก็ต้องให้นะจะไปเปลี่ยนไม่ได้แต่ทุกคนไม่เลือกเอง <laughs> นี่นะคะตอนนี้แล้วก็ใส่เงาไปเรื่อยๆเนาะใส่ไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่ามันจะเสร็จนั่นเอง บอกเลยว่ามัน ก็ค่อนข้างจะยากเลยนี่เห็นไหม เราจะมีใบไม้ที่เป็นแบบเบลอๆเหมือนแบบมันปลิวมาแบบฟู่แบบกลางทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยเราต้องแบบเบลอๆแบบ
อืม
feel ผ่านหน้ากล้องอาศัยควันให้กับชา
อ๋อควาน
แก้วน้ำชาของเรานั่นเอง นี่ขั้นตอนนี้นะคะเมื่อกี้เราเหมือนแอบใส่ดวงอาทิตย์ไปใช่ไหม
ชาร้อน
ตอนนี้แล้วมันจะเป็นการที่เราจะใส่เขาเรียกว่า ไฮไลท์หรอที่มันแบบเป็นเหมือนแสงจากวิวอะมากระทบตัวเราแสงจากดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้ลูกปลา
เออเออ
ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการเพิ่มแบบประกายไฮไลท์สีชมพูไปในส่วนที่มันคิดว่าน่าจะสว่างในตัววัตถุนั้น
อืม เพิ่มนก
ให้กับทุกคนใช่เพิ่มนก
นกนกก็มาแต่ทำไมเป็นนกสีด
บรรยากาศ ก็ฉันอันนี้ไงก็ฉันหาได้ เราจะมีความใส่ Sister Party ลงไปอะไรสักอย่างนะคะเหมือนเดิม
ำ ตรงยา
อุ้ยมีความ
อ่ะเดี๋ยวนะเธอมันไม่ใช่
<laughs> ก็บอกแล้วไง big surprise เมื่อกี้แบบถือแก้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
สิ มา
เราเปลี่ยนไป40 ดีกรี
อ่ะ
จบแล
จบแล้ว
้วนะคะเป็นแบบ
โอ้โห
เป็นไงล่ะเมื่อกี้ภาพสุดท้าย
ก็คือ big surprise มากนะคะ
เป็นปาร์ตี้น้ำชาขาว
ก็คือไม่เข้ากันเลย ปาร์ตี้น้ำชาขาว
ก็แอบพกมาเองคนเดียวไงดูเป็นคุณหนูสุดแต่ว่าใครจะไปรู้ว่าจะ ดื่มอะไรก็ไม่รู้
อื ม
ก็เป็นไงครับปิดซี
อ่ะโอ้ยก็คือ คนแต่งนะคะก็คือเก่งมากระดับหนึ่งเลย
อวยแล้วหนึ่ง
อวยละหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็คืออาทิตย์นี้นะคะของเราก็ตั้งใจกันทำมากๆเลยนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะคอมเมนต์หรือว่ากดติดตามได้เลยนะคะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันเหมือนเดิมเดี๋ยวอาทิตย์นี้พวกเราสองคนต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายเย
ใช่ค่ะ บ๊ายบายเย้้